อายุไม่เกี่ยว แมนยูไนเต็ดประกาศต่อสัญญาอีแวน แนวรับจอมเก๋าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรดังแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ประกาศต่อสัญญากับจอห์นนี่อีแวนออกไปจนถึงเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบห้า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดขอยืนยันว่าจอห์นนี่อีแวนได้ต่อสัญญากับสโมสรออกไปอีกหนึ่งปีทำให้เขาจะอยู่กับเราไปจนถึงมิถุนายน สองพันยี่สิบห้า นักเตะลูกโม่สโมสรรายนี้กลับมาค้าแข้งในโอลด์แทฟฟอร์ดเมื่อซีซั่นที่แล้ว หลังจากออกไปร่วมทีมเวสต์บรอมวิชอัลเบียนและเลสเตอร์ซิตี้เป็นเวลา แปด ปี อีแวนมีส่วนสำคัญในทีมของเอริกเทนฮากตลอดทั้งซีซั่นที่แล้ว ด้วยการลงเล่นมากกว่า สามสิบ นัดในทุกรายการ รวมถึงการได้ลงสนามในฐานะตัวสำรองเกมชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่เราคว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพมาได้ด้วย ความสำเร็จดังกล่าวทำให้ดาวเตะวัย สามสิบหก ปีคว้าถ้วยรางวัลภายในประเทศกับยูไนเต็ดอีกครั้ง ประกอบกับแชมป์พรีเมียร์ลีก สาม สมัย และลีกคัพ สอง สมัย ในช่วงคำรบแรกที่เขาเล่นให้สโมสร นักเตะชาวไอซ์แลนด์เหนือ ตั้งความหวังว่าจะประสบความสำเร็จกับทีมต่อไป ในขณะที่เราต้องเตรียมยกระดับเข้าสู่การแข่งขันในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ทับยี่สิบห้า ในขณะเดียวกัน จอห์นนี่ อีแวน ก็ได้ออกมาเปิดเผยความภาคภูมิใจที่ได้อยู่กับแมนยูไนเต็ดไปอีกหนึ่งปี ผมยินดีมากที่ได้ต่อสัญญากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกไปอีกหนึ่งซีซั่น การได้เล่นให้กับสโมสรที่ยอดเยี่ยมแห่งนี้ และการได้รับการสนับสนุนจากสุดยอดแฟนบอลที่นี่มันเป็นความโชคดีมาก และการได้ย้ายกลับมาที่สโมสรแห่งนี้เมื่อปีก่อนเป็นเกียรติที่สุด รวมถึงการได้เป็นส่วนหนึ่งของทีมลงเล่นท่ามกลางเพื่อนร่วมทีมและภายใต้ผู้จัดการทีมที่ดีด้วย การคว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพร่วมกันเป็นประสบการณ์ที่ผมจะไม่มีวันลืม ผมเชื่อว่าเราจะช่วยกันคว้าแชมป์ได้อีกในซีซั่นที่กำลังจะมาถึง ในขณะเดียวกันแมนยูไนเต็ดก็กำลังตามจีบสองเป้าหมายอย่างมาธาเดลิกและจาราดเบรนเวดเพื่อนำเข้ามาเสริมความแกร่งในตำแหน่งเซ็นเตอร์ฮาล์ฟประกอบกับแฮร์รี่แม็กไกวร์ ลิซานโดรมาร์ติเนส วิกเตอร์อินเดเลฟ และจอห์นนี่อีแวน ทีมปีศาจแดง จะมีผู้เล่นในตำแหน่งนี้ถึง หก คน หากการเซ็นสัญญาสำเร็จ ขอขอบคุณภาพและแหล่งข้อมูลข่าว สนุก ดอท คอม ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ